สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือเสน่ห์ของคุณที่ใครก็แอบหลงรักนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟัง Random วันนี้กันเนาะ ตัวอักษรนะคะ สองตัวแรกมี O N C T J นะคะ แล้วก็ตัว I ด้วย ตัวสุดท้ายเป็นตัวอะไรดีเนาะ ตัว X นะคะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุลของคุณได้นะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ พี่ไพ่จะบอกว่าเสน่ห์ของคุณคืออะไรนะ โอ้ใบแรก Six of Swords นะคะ ใบแรกก็สวยเลย Six of Swords ตามด้วย Knight of Pentacles นะคะ Death นะคะ มีหมายเลขอะไรขึ้นบ้างแล้วเนาะ มีสิบสามนะตอนนี้ มีสิบสามมีหกเนาะ Five of Wands แล้วก็ Seven of Pentacles นะคะขอเปิดไพ่ Oracle นิดนึงนะ Camera Karmic Relationship อืม ตอนแรกว่าจะขอสักสองใบได้มาถึงสามใบเลยนะคะ Teddy Bear Phoenix แล้วก็ Chalk เสน่ห์ของคุณเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ย พี่ไพ่บอกว่า คุณเป็นคนที่ move on เร็วนะ เวลาเจออะไรที่คุณรู้สึกไม่ดีหรือว่าเจออะไรที่ไม่ใช่กับใจตัวเองอะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยอ้อยอิงหรือว่าอยู่กับพื้นที่เก่าๆได้นาน เหมือนกับไม่เชิงว่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่เสียเวลานะคะ เพียงแต่เหมือนกับแบบว่าชีวิตมันจะต้องเดินต่อเนาะ เราก็เราเชื่อได้ว่าคนที่ move on เร็วอะ เป็นเพราะเขาเชื่อว่าอนาคตข้างหน้ามันจะมีเรื่องดีๆรออยู่ หรืออย่างน้อยที่สุดอะ มันจะดีกว่าสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้หรือณปัจจุบันนี้แน่นอนนะคะ ถ้าเป็นลักษณะของ ของแฟนเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบ เวลาทะเลาะกันแล้วไม่ค่อยเอาเรื่องเก่ามาขยี้อ่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะ คือ ไม่ค่อย เอาอดีตมาพาดพิงคนอื่น จะเป็นอดีตของใครบางคนที่เคยเจ็บช้ำก็ได้นะ ไม่ไม่ดึงอดีตของคนเหล่านั้นนะ มาทำให้เขาเจ็บช้ำ ไม่พาดพิงเขาถึงอดีต หรือว่าไม่อดีตของผู้คนนะมาตัดสินว่าคนเหล่านั้นนะแบบอ๋อเธอเคยเป็นคนไม่ดี เธอก็จะต้องเป็นคนไม่ดีต่อสิอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอา สิ่งที่เขาอาจจะเคยถูกตัดสินหรือทำผิดพลาดใดๆก็ตามอะเอามาเป็นเลเบลมาเป็นแบบมาเป็นป้ายติดว่าคนคนเนี้ยก็จะควรที่จะเป็นแบบนี้ต่อไป หรือในอีกมุมมองนึงเนี่ย เรามองว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่ใจกว้างแล้วก็ให้อภัยคนอื่นนะ ไม่ว่า คนคนนั้นจะเป็นเพื่อนจะเป็นแฟนหรือจะเป็นใครอะค่ะ เขาอาจจะมีอดีตที่ ไม่ได้แบบใสสะอาดหรือว่าแบบโหบริสุทธิ์ perfect มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หรือแม้กระทั่งตัวคุณอะ ถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยทำอะไรผิดพลาดอะ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่แบบให้อภัยตัวเองได้อะค่ะ ทำความเข้าใจได้ว่าแบบเออวันนั้นเราอาจจะยังเด็กหรือว่ามีการตัดสินใจที่ไม่ดีพอนะ แต่ว่าในวันที่เราเคยทำผิดพลาดอะเราก็ได้เรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่างแล้ว แล้วเราก็มี จิตใจมีความตั้งใจที่ตั้งมั่นว่าเราจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ทำให้ชีวิตมีความสุขขึ้น ไม่กลับไปเป็นคนเก่า ฉะนั้นพอคุณให้อภัยตัวเองได้ มีมุมมองกับตัวเองแบบนี้ คุณก็จะใส่สิ่งเหล่านี้ไปกับคนอื่นเหมือนกัน จะเป็นเพื่อน จะเป็นผู้ร่วมงาน จะเป็นแฟนเนี่ย ถ้าเขาเคยอะไรที่ทำอะไรที่ผิดพลาดอะค่ะ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจว่า เออ แต่ละคนมันก็มีอดีตเนาะ มีความเจ็บปวด เป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน เป็นธรรมดานะที่แบบคนเรามันจะทำอะไรผิดพลาด ได้อะ ถ้า แต่ขอให้คุณหรือเขาเหล่านั้นน่ะมีความตั้งใจที่จะทำมันให้ดีขึ้นน่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอ ที่ ที่คุณจะสามารถให้โอกาสใครสักคน คือแบบบางทีมองกลับมาที่ตัวคุณเองอะ เรายังอยากได้โอกาสเลยเนาะ ตอนที่เราทำผิดอะ บางทีบางครั้งเราอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้แหละ มัน เอ่อ ไม่ได้รู้ผลที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วมันเฟล มันผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย วันที่เราเคยผิดพลาดเราก็อยากได้รับการให้อภัย ฉะนั้นคุณก็เอาหัวจิตหัวใจแบบเดียวกันนี่แหละที่ ครั้งหนึ่งคุณอาจจะได้รับการให้อภัยจากใครบางคนน่ะ คุณก็พร้อมที่จะให้สิ่ง สิ่งเนี้ย สิ่งที่คุณอยากได้จากคนอื่นเช่นเดียวกัน ความ นอกจากความที่คุณมีจิตใจที่กว้างขวาง เอ่อ ให้อภัยคนอื่นได้แล้วเนี่ย คุณยังเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองสูงมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะความดีหรือสิ่งที่คุณศรัทธานะ ถ้าคุณศรัทธาและยึดมั่นกับอะไรสักอย่างนะ คุณจะไม่ค่อยวอกแวกนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ย เจ้านายสามารถแบบไว้ใจคุณได้เลย เรื่องการงานเรื่องการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ารับปากแล้วคุณก็จะพยายามทำให้ หน้าที่การงานนั้นๆน่ะ มัน มันเดินไปตรงตามเป้าหมายที่สุด หรือว่า ถ้าคุณจะต้องรับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ คุณจะไม่มีทางเลยที่จะคิดยักยอกเอาผลประโยชน์ของบริษัทของเพื่อนหรือของใครก็ตามแต่เนี่ยเอามาเป็นของตัวเอง คุณจะไม่ทรยศความไว้เนื้อเชื่อใจของใครเลย โดยเฉพาะกับของตัวคุณเอง นะคะ คุณจะไม่ทรยศความดีของตัวเองเพียงเพราะความอยากได้อะไรบางอย่าง อยากได้ในชื่อเสียงตำแหน่งเงินทอง เอ่อ ความอยากเนี่ยจะมีผลกับใจคุณน้อยมากเลย เพราะว่าทำแล้วไม่คุ้ม นะคะ ความเชื่อใจเนี่ยกว่าจะสร้างใช้เวลานานมาก ทำลายเนี่ยแป๊บเดียว แล้วคุณก็รู้ด้วยว่า แม้กระทั่งตัวคุณอะเรายังอยากได้ความเชื่อมั่นเชื่อใจอยู่กับใครแล้วปลอดภัยกับคนอื่นนะคะ ฉะนั้นคุณก็จะทำสิ่งเนี้ยสิ่งเดียวกันกับที่คุณอยากได้อะ คืออยากได้อะไรก็เป็นคนเช่นนั้นนะคะ อยากได้เพื่อนร่วมงานที่ดี คุณก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีก่อนเลย อยากได้แฟนที่ดี แฟนที่น่ารัก คุณก็เป็นคนที่น่ารักก่อนเลย ไม่ต้องรอว่า อ๋อ เดี๋ยวฉันไปเจอคนดีก่อนแล้วฉันค่อยเป็นคนดี เป็นตัวอย่างที่ดีให้คนอื่นเห็นก่อนเลย ให้คนอื่นดูก่อนเลยนะคะ เอาความดีเนี่ยมาวัดพลังงานกันเลยว่าถ้าใครไม่คู่ควรกับความดีของคุณน่ะ เชิญออก คือเชิญออกเนี่ยคุณไม่ต้องไปเชิญด้วยนะ พลังงานมันอยู่คนละคลื่นกันอ่ะ มันมาเจอกันไม่ได้อยู่แล้ว เอาความดีเอาไว้ปกป้องตัวเองนะคะ อยู่ที่ไหนใครเขาก็ รู้สึกอบอุ่นปลอดภัย อยู่กับเจ้านาย เจ้านายก็จะรักก็จะเอ็นดู อยู่กับแฟน อยู่กับเพื่อนนะคะ เขาก็จะรู้ว่าคนอย่างคุณเนี่ยไม่ ไม่ทำให้ใครผิดหวัง ไม่ทำให้ใครเสียใจ ไม่มีแบบ ถือมีดแอบลอบแทงข้างหลังแน่นอน ในเส้นทางที่คุณเดินอะชีวิตมันก็ไม่ได้เรียบง่ายเนาะ มันก็จะเจอนู่นเจอนี่บ้าง แต่ทุกๆครั้งที่คุณเจอเรื่องอะไรที่ เข้ามาทดสอบเนี่ย คุณจะเติบโตจากสิ่งนั้นได้เสมอๆ เป็นคนที่รับมือกับความผิดหวังในชีวิตได้ดีเยี่ยม แล้วก็ไม่เคยละทิ้งความพยายามในการทำความดีของตัวเองเลย ไม่ได้รู้สึกว่า เออ ถ้า เจอเรื่องไม่ดีบ่อยๆ ก็อย่ามันเป็นคนดีมาซะเลย เป็นคนดีไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย คนอื่นเขาไม่เห็นต้องดีมากเขายังได้ดี คุณจะไม่มีความคิดแบบเนี้ย อยู่ในหัวเลยแม้แต่น้อย ยัง ยังคงเชื่อมั่น ยังคงมั่นใจในเรื่องของความดีว่าทำดีย่อมได้รับความดี ตอบแทนเข้ามาในชีวิต แต่จะเข้ามาในรูปแบบไหนไม่เป็นไร อดทนได้ รอได้นะคะ เป็นคนที่แบบ มีความสุขกับการทำความดีแม้เพียงเล็กน้อยอะ เหมือนแบบ มีความสุขกับการปลูกต้นความดีของตัวเองไปเรื่อยๆอะ ไม่รู้สึกว่าต้องให้ต้นความดีต้นนั้นออกดอกออกผลวันนี้นะคะ มีความสุขที่ได้ปลูก ปลูกทีละนิด ปลูกทีละหน่อย ปลูกทีละวัน แล้วก็สะใจทุกครั้งที่ตัวเองเนี่ย สามารถเอาชนะความ อยากหรือกิเลสอะไรบางอย่างได้นะคะ คือแบบต่อให้มีโอกาส ฉกฉวยผลประโยชน์ของคนอื่น ต่อให้มีโอกาส แอบทำอะไรบางอย่างแล้วคุณน่ะ เป็นคนที่ได้ประโยชน์กับเรื่องราวเหล่านั้นนะ คุณก็จะไม่ทำด้วย คือสะใจที่ตัวเองสามารถเป็นคนดีได้ทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะ ต่อหน้าเป็นยังไงลับหลังก็เป็นแบบนั้นเลย ไม่ใช่ หน้าเป็นอย่างหลังเป็นอย่างนะคะ แล้วก็ ความทุกข์ความสุขในชีวิตอะไม่ค่อยมีอิทธิพล อิทธิพลกับตัวคุณมากสักเท่าไหร่ หมายความว่าคุณจะ ไม่ได้แบบ วิ่งเต้นแล้วโหยหาแบบชีวิตฉันจะต้องดีมีความสุขอย่างเดียวหรือว่า เอ่อ ความ ความทุกข์ห้ามเข้ามาในชีวิตของคุณแม้แต่น้อย เข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีว่าชีวิตมันจะเจอเรื่องราวหลายอย่าง และคุณก็มั่นใจใน power ของตัวเองมากๆว่าคุณจะเป็นคนที่ปกป้องตัวเองได้ ฉันจะใช้ความดีนี่แหละปกป้องตัวของ ของฉันเอง แล้วก็ปกป้องคนอื่นด้วยนะ คุณพร้อม คือถ้าคุณรักใครเป็นห่วงใครเอ็นดูใครแล้วเนี่ย คุณพร้อมที่จะปกป้องคนเหล่านั้นเสมอ ไม่มีการเอาไปนินทาลับหลัง ไม่มีการเอาไปใช้ ผลประโยชน์ใดๆ คือถ้ารักก็รักด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถ้าหวังดีและปรารถนาดีกับใคร ก็เพราะว่าหวังที่จะได้เห็นคนเหล่านั้นเนี่ยมีความสุขขึ้น แม้ว่า บางทีบางครั้งอะ คุณอาจจะต้องไปเป็นคนที่แบบต้องไปขัดเกลาไปสั่งสอนหรือว่า ไป ไปทำให้คนที่อยู่รอบข้างตัวเนี่ยเป็นคนดีได้ขึ้นมาก็ตามนะคะ คือแบบจะไม่ได้แบบยืนมองเฉยๆแล้วรอให้เขาเป็นคนดีอะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นคนในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครเริ่มทำอะไรแบบ ลอกลู่ลอกทางอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไปติ คุณก็จะไปบอก คุณก็จะแบบไปคอยแบบตบแถวให้มันกลับมาตรงเหมือนเดิม ไม่ ไม่ ไม่ซิกแซกไปไหนเนาะ แล้วก็ถ้าเห็นคนที่คุณรักเนี่ย หรือคนที่คุณสามารถพูดได้เนี่ย ถ้าเขาเริ่มเกเร ถ้าเขาเริ่มไม่น่ารักเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะลงไปลุยเหมือนกัน คือแบบ เอ่อ เป็นความรัก เป็นความปรารถนาดีที่ไม่ยืนมองอยู่เฉยๆอะ ไม่ยืนมองให้เขาเป็นคนดีขึ้นมาเอง ไม่ได้ยืนมองหรือปล่อยให้เขาลงทะเลแบบว่า เวลาเขาเจอกับวิกฤต เจอกับปัญหาเช่นเดียวกัน คือแบบพร้อมดูแล พร้อมปกป้อง พร้อมที่จะสอน พร้อมที่จะประกบ พร้อมที่จะให้ใจ พร้อมที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้คนที่อยู่ อยู่ข้างๆตัวเองเนี่ยดีไปด้วยกัน ไม่ใช่ฉันดีอยู่คนเดียวเธอจะเป็นยังไงก็ช่าง นะคะ มันมีความเสียสละในการลงไปดูแลผู้คนเหล่านั้นเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เวลาคุณดูแลผู้คนเนี่ย ถ้าเป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นคนในครอบครัว คุณจะ เอ่อ ดูแลแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะ โดยเฉพาะถ้าคนคนนั้นเริ่มเกเรอะค่ะ เหมือนแบบ เอ่อ ถ้าคล้ายๆกับถ้ามีคนในบ้านหรือมีลูกอย่างเงี้ยก็ได้ ถ้ามีลูกอ่ะ คุณไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องตีแล้วมันจะต้องโต เออ แบบเขาเรียกนะ คุณจะไม่ได้ใช้หลักว่าอะไรนะ เอ่อ เลี้ยงวัวให้ผูกเลี้ยงลูกให้ตี แต่คุณมองว่า เราทำให้ใครสักคนดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำให้เขาเจ็บปวด นะคะ คือสามารถสอนคนอื่นได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความเจ็บปวด อันนี้เป็น เป็นการยกตัวอย่างเนาะ เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังว่า เวลาคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณอะเขาเริ่มเกเรอะ คุณจะเอา ความเมตตาเอาความใจดีอะไป โอบกอดคนเหล่านั้นมากกว่าที่จะแบบไปเฆี่ยนไปตีให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นหรือว่าใช้หลักการลงโทษอะ คุณจะไม่ได้มองว่าการลงโทษทำให้ใครดีขึ้น เพียงแต่ว่า คนคนนั้นน่ะจะต้องรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเลือก สิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่อะจะนำไปสู่ผลอะไร แล้วให้คนคนนั้นตัดสินใจเองนะ ตัดสินใจแล้วไม่ได้รู้สึกว่า ถ้าเขาเลือกผิดเนี่ย มันจะต้องเลวร้ายอะไรมาก คือแบบมันก็เป็นเหมือนบทเรียนที่เขาจะต้องไปเรียนรู้เอง แต่คุณก็มอง มองดูด้วย ใจที่อดทนนะ ใจที่อดทน มีความรัก คือเหมือนเขาเรียกอะไรนะ มีทั้งพระเดชพระคุณอะ ไม่ได้ คอยเกี้ยวกาด กับคนที่คุณที่จะต้องประคองความสัมพันธ์อย่างเดียว เน้นเอาเข้าจริงๆอ่ะเน้นใช้ความรักมากกว่าความรุนแรงซะอีก คุณมองว่าความรุนแรงไม่ค่อยไม่ค่อยมีประโยชน์อ่ะดีไม่ดีมันไปผูกใจเจ็บ ผูกเรื่องราวต่อเนื่องไปไม่รู้จบซะอีก แต่กับความรักแล้วก็ความอดทนที่มีมากพอมันจะทำให้คุณสามารถผ่านสถานการณ์แย่ๆหรือว่าผ่านวิกฤตผ่านเรื่องราวบางอย่าง ไปได้ด้วยกันนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นแฟนอย่างเงี้ยสมมุติถ้ามีเรื่องผิดใจอ่ะคุณก็จะไม่แบบว่า คอยด่าคอยบ่นอ่ะ เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจ หรือว่างอนไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามีปัญหากับแฟนอะมานั่งคุยกันดีๆมานั่งขอกันด้วยความรักว่าเออ คุณทำแบบนี้แล้วเราไม่ค่อยสบายใจเลยทำแบบอื่นได้ไหมเรามีวิธีอื่นได้ไหมที่เราจะสื่อสารกันให้ดีกว่านี้หรือว่าเรามีปัญหาเรื่องเนี้ยเราสองคนจะถอยกันคนละก้าวยังไงให้เราสองเราสองคนเนี่ยสามารถเดินไปต่อด้วยกันได้ มันเป็นลักษณะของการที่คุณก็ปกป้องหัวใจของตัวเองอย่างเต็มที่อะแต่ในขณะเดียวกันคุณก็ปกป้องดูแลใจของคนอื่นเช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจให้ตัวเองได้แต่ฝ่ายเดียวโดยที่ไม่ได้สนใจว่าอีกคนนึงรู้สึกยังไงหรือว่าความต้องการของเขาอะ มีเรื่อง อะไรบ้าง ในท้ายที่สุดนะคะในทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอะคุณมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าทั้งนั้นแหละคุณ คุณเหมือนคุณได้เติบโตพาตัวเองไปเติบโตในในทุกโอกาสในทุกผู้คนที่คุณได้พบได้เจอ เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันมีความเข้าใจในตัวเองมีความเข้าใจในโลกของใบนี้มากขึ้นยิ่งคุณเติบโตมากเท่าไหร่นะคุณจะมีความอ่อนหวานมีความละมุนกับโลกใบนี้ แล้วสิ่งสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำให้ตัวคุณอะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ แข็งแรงแต่อ่อนโยนมากยิ่งขึ้นแล้วก็มี เหมือนกับว่า มีความเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณมีความลึกซึ้งมีความอ่อนหวาน คุณนำสิ่งเหล่านี้เอาไปต่อกรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต ของคุณได้เก่งขึ้นทุกทีทุกที เหมือนยิ่งยิ่งเจอเรื่องราวมากขึ้นเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเจอ บทเรียน ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบใด คุณก็จะสามารถมีสติประคอง พาตัวของคุณเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นเสมอ และความรักที่คุณนำพามาตั้งแต่ต้นจนจบเลยอะ มันจะอยู่ในใจมันจะหล่อเลี้ยงตัวคุณไปเรื่อยๆ มันจะเป็นเหมือนกับรางวัลที่คุณ ได้ทำมาตลอดอะ แล้วมันก็ส่งผลมากลับมาที่ตัวคุณคนแรกเลยก็คือ พอทำแล้วปุ๊บเนี่ยมันดีกับตัวคุณเองเลย มันดีกับใจคุณเองเลย มันเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาที่คุณมีให้ไว้กับจักรวาลหรือโลกใบนี้นะคะ ว่าคุณจะ ใช้ความดีงาม ใช้ความรู้สึกดีในใจเป็นเข็มทิศนำทางเสมอ ไม่ว่าคุณจะต้องได้พบเจอกับอะไร และคุณจะดูแลคนที่อยู่ข้างตัวข้างใจของคุณเนี่ยให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ว่ามันจะเส้นทางเนี้ยมันจะยาวไกลแค่ไหนก็ตามนะคะ ค่ะ แล้วนี้ก็คือคำตอบของ Random วันนี้เนาะว่า เสน่ห์ของคุณที่ใครก็แอบหลงรักนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย